นี่นะครับวันนี้ก็ เล่นไปนะครับ สองขานะครับสองขาครับ ติดสองข้างนะครับสองข้าง ครับ ตูดสวยๆนะครับวันนี้มากับเสือเฮิร์บนะครับผม กับเสือเฮิร์บนะครับ ขันมวนครับพี่น้องนกตัวนี้นะครับขันมวนนะครับไล่กระง่ามนะครับ นี่นะครับไล่เพิ่นนะครับสวยๆนะครับ เฮิบ นะครับ จุดจวดเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผม นี่นะครับ มาดูนกเฉลยตัวนี้กันนะครับผม โอ้สวยงามกับพี่น้องเลย นะครับ วันนี้มากับเสือเฮิร์บนะครับเสือเฮิร์บ นะครับ ออกจากกรงผสมนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับวันนี้เสือเฮิร์บนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอ้ สุดยอดครับจุดจวด นะครับ ปิดเกมนะครับห้านาทีนะครับผม เสือเฮิร์บนะครับวันนี้เสือเฮิร์บนะครับ